All Fazzio
ใหม่ Yamaha Fazzio Hybrid Connected รถจักรยานยนต์ automatic แฟชั่นดีไซน์ trendy เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ในแบบที่เป็นคุณน้ำหนักเบาขับขี่ง่าย นี่แหละคู่หูคันโปรดของคนรุ่นใหม่ ชมและทดลองขับได้ที่ศูนย์ Yamaha รัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์ หรือโทรสอบถามที่ 056 701 777
All New Yamaha Fazzio New Style My Gen.
New Style My Gen.
นายสำริดไวยเปียศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ปี 2566 ของจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยว่าตามที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณประโยชน์ต่อการศึกษาในประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเตรวม 11 ประเทศประเทศละ 1 รางวัลโดยจัดมอบรางวัลในทุก 2 ปีทั้งนี้เพื่อถวายเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้านักการศึกษาในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการเสนอชื่อครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจำนวน 3 รายโดยคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการแต่งตั้งอนุกรรมการฝ่ายสืบเสาะตรวจสอบและเรียบเรียงข้อมูลลงพื้นที่เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบประวัติและผลงานในรูปแบบต่างๆเช่นผลงานเอกสารข้อมูลเชิงประจักษ์จากเพื่อนครูนักเรียนศิษย์เก่าผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชนเพื่อนำเสนอข้อมูลให้กับคณะกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเพื่อพิจารณาตัดสินในขั้นตอนสุดท้ายสำหรับครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีของจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 3 รายประกอบด้วย 1. นางสาวพัฒนันแยมแก้วอายุ 48 ปีผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์เสนอชื่อโดยสถานศึกษาโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมเข้ารับราชการในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2546 ตำแหน่งปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคมอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นครูผู้เติมเต็มศักยภาพให้แก่ลูกศิษย์ที่หลากหลายวิธี จัดการเรียนรู้เสริมทักษะชีวิตและวิชาชีพให้นักเรียนจนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานส่งเสริมให้ครูและนักเรียนมีนวัตกรรมและโครงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้หลักการทำงานงูเหลือมโมเดลทำให้ได้รับรางวัลต่างๆเช่นรางวัล MOE Award ปีการศึกษา 2559 ระดับดีเด่นประเภทบุคคลสาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการโล่รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินปีการศึกษา 2559 และระดับทองปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ 2. นายไพฑูรย์ชัยกุลอายุ 59 ปีครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนายมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1เสนอชื่อโดยนางสาวนิรารัตน์นาสะอ้านผ่านระบบแนะนำครูดีเข้ารับราชการในตำแหน่งเมื่อปี 2538 ตำแหน่งปัจจุบันครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นครูที่มีความอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเทและเสียสละในการฝึกสอนนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงของโรงเรียนและของจังหวัดอย่างต่อเนื่องด้วยจิตวิญญาณความเป็นครูจนทำให้ลูกศิษย์ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงอาชีพทำให้ได้รับรางวัลต่างๆเช่นครูผู้จัดการทีมรางวัลชนะเลิศเหรียญทองกีฬาตะกร้อลอดห่วงสากลประเภททีมหญิงกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 จังหวัดพัทลุงปี 2565 ครูผู้จัดการทีมรางวัลชนะเลิศเหรียญเงินกีฬาตะกร้อลอดห่วงสากลประเภททีมหญิงกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 จังหวัดศรีสะเกษปี 2565 ครูผู้จัดการทีมรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตะกร้อลอดห่วงสากลหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 3. นายสำเนาหมื่นชนะอายุ 66 ปีข้าราชการบำนาญอดีตครูโรงเรียนบ้านคลองกรวดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เสนอชื่อโดยนางสาววิชุดาภักดีผ่านระบบแนะนำครูดีเข้ารับราชการในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่งเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2522 ตำแหน่งสุดท้ายครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านคลองกรวดตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นครูที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศเวลาอุทิศตนในการสั่งสอนอบรมลูกศิษย์อย่างเต็มความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนการสอนดนตรีไทยจนสามารถตั้งวงดนตรีไทยไว้บริการชุมชนทำคุณประโยชน์แก่สังคมตั้งแต่ปี 2531 จนถึงปัจจุบันและได้รับรางวัลต่างๆเช่นครูมืออาชีพระดับจังหวัดครูดีศรีเพชรบูรณ์รางวัล MOE Award ปีการศึกษา 2557 ระดับดีเด่นประเภทบุคคล สาขาอนุรักษ์มรดกไทย จากกระทรวงศึกษาธิการ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เหรียญเงินและทองแดง กิจกรรมการแข่งขันดนตรีไทย ในเครื่องดนตรีหลากหลายชนิดทั้งประเภทวงและบุคคล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.สำหรับครูที่ผ่านการคัดเลือกในระดับจังหวัด จะได้รับรางวัลครูขวัญศิษย์ส่วนครูที่ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการส่วนกลาง จะได้รับรางวัลครูยิ่งคุณ และครูที่ผ่านการคัดกรองเชิงลึก จะได้รับรางวัลครูคุณากร และก่อนที่คณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จะพิจารณาตัดสินครูผู้สมควร ได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเพียงคนเดียว เพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีต่อไป